วันนี้นะคะ ขวัญจะเอา compost ไปทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ ตรงกอง หลุมขยะที่ขวัญทำ compost ไว้นะคะ แต่ว่าหิมะเยอะมากทุกคนวันนี้ แล้วก็ แดดมันออกวันนี้ขวัญก็เลยว่าจะหิ้วถัง compost ที่ ได้จากในครัวนะ เป็นเศษ ใบไม้ ผลไม้ แล้วก็เศษผักเศษอะไรต่างๆเนาะ เพราะว่าขวัญจะเอาใส่ถังสะสมไว้ พอมันเต็มก็จะหิ้วเอาไปเทข้างนอกนะ ไป เราไป ดูข้างนอกกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หิมะจะเยอะมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวขวัญให้ดู compost นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะ เต็มถังเลยอะทุกคน นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างเกือบเต็มแล้วเนาะ มันก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสับปะรดขวัญเพิ่งปอกไปเมื่อกี้นะทุกคน แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นกากกาแฟ แล้วก็เป็นเปลือกผักผลไม้ทั้งนั้นอยู่ข้างล่างนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปเทกันค่ะ นี่เห็นไหมแดดออกต้องรีบเลยค่ะทุกคน แต่ว่าหิมะก็เต็มหมดเลยนะ เนี่ยรถไถหิมะเขาก็มากัน ฝั่งนู้น เห็นไหมได้ยินเสียงอยู่นะคะทุกคน เขาไถกันทั้งวันนะคะทุกคน เพราะว่า หิมะมันเข้าเนาะ 2-3 วันแล้วนะคะ หิมะเข้าเยอะมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป เดี๋ยวขวัญจะไปเปลี่ยนรองเท้าบูทที่กลาดก่อนนะ เพราะว่าหิมะมันสูงมากอะ่ะ แต่ก็ต้องรีบเดินออก เพราะว่าเดี๋ยวค่ำมาอากาศมันจะ drop ลงแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง มันก็จะเดินออกไปยากแล้วเนาะ เดี๋ยวขวัญจะอ้อมไปทางฝั่งนี้เอาเนาะ ดูท่าทางหิมะมันจะยัง ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เต็มหมดเลยตรงด้านหลังกลาดนี่นะ ตรงที่ขวัญหว่านกระเทียมไว้อะที่เอากระเทียมมาเสียบเสียบไว้ทุกคน แปลงข้างหลังนี่เห็นไหม มันก็จะกลบไปด้วยหิมะหมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงสปริงมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะโผล่ขึ้นมาแบบว่า สวยงามมากอะพืชผักอะหลังจากที่หมดหน้าหนาวไปเนาะช่วงสปริง ผักเอยดอกไม้เอยจะขึ้นกัน แบบว่าชูช่อกันเต็มไปหมดนะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็เหมือนเขาจำศีลนะเนาะ นู่นด้านนู้นก็ สวนผักนะคะทุกคน แล้ว compost สวนก็เอามาไว้ตรงฝั่งนี้จำได้ไหมทุกคนที่ขวัญทำคลิปไว้ตอนนั้น สองกองโดนหิมะถมไปหมดแล้ว หิมะลงเยอะๆอย่างนี้นะทุกคนเล่นสโนว์ชูได้เลยนะ มันก็สวยไปอีกแบบนะคะทุกคนหน้าหนาวเนาะ โอ้โหโดนหิมะทับถม สองกองตรงนี้นะคะเนี่ยที่ขวัญทำไว้นะคะ สองหลุม ขวัญก็จะเอาเทลงตรงนี้เลยแล้วก็ ถ้ากระต่ายมันจะมากินก็ปล่อยมันนะทุกคนขวัญก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ดีด้วยซ้ำไปมันจะได้ช่วย ให้สัตว์ แถวๆเนี่ยช่วงหน้าหนาวเขาจะได้มีอาหารกินเนาะ พอดีว่ามือข้างหนึ่งถือกล้องข้างหนึ่งถือถังขยะขออภัยด้วยนะทุกคนมัน กล้องมันจะกระเพื่อมหน่อยเนาะ นี่ค่ะทุกคนขวัญก็จะเอาเทไว้อย่างนี้เลยนะคะ ก็ มันเป็นเศษผักผลไม้เนาะถึงยังไงถ้ามันยังไม่ย่อยสลายตอนนี้ก็ให้พวกสัตว์พวกกระต่ายพวกกระรอกอะไรเขาก็จะออกมากินในช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคนเพราะว่า พออากาศหนาวแล้วมันหิมะมันลงเยอะมันก็ไม่มีพืชผักให้เขากินเนาะ ก็เอาไว้นั่นแหละไม่เป็นไรของก็เอามาเททิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวช่วงสปริงมามันก็จะเขาก็จะเปื่อยยุ่ยไปกับดินเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงด้านหลังบ้านนะทุกคนนะ นู่นที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นอันนั้นก็คือ ตรงสวนผักที่ขวัญทำไว้อันใหม่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ นะเห็นไหมรถหิมะเข้ามาไถกันแบบว่าหลายรอบมากเลยนะถ้าหิมะเข้าอย่างนี้นะทุกคน งานเข้าเลยนะทุกคนถ้าหิมะลงทีหนึ่งเนาะ ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นโซนลาเวนเดอร์สวนผักก็ไปหมดเลย โดนหิมะกลบไปหมด ป้าเข้าบ้านกันค่ะเสร็จภารกิจแล้ว แต่ต้นลาเวนเดอร์ทุกคนเดี๋ยวให้ดูต้นลาเวนเดอร์นะ นี่ที่เห็นเป็นกอผุดผุดขึ้นมาอย่างนี้อันนี้จะเป็นต้นลาเวนเดอร์นะคะทุกคนเขาทนความหนาวมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาทนหนาวมากเลยใบเขายังเขียวอยู่นะ มันจะเขียวเป็นเขียวหม่นๆแต่ว่าเขาไม่ตายนะทุกคนนะ เดี๋ยวช่วงสปริงมาเขาก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ คือลาเวนเดอร์นี่เป็น ดอกไม้ที่แบบว่าทนหนาวทนร้อนมากอ่ะขวัญถึงปลูกแล้วมันดูแลง่ายปลูกทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วงสปริงมาเขาก็กลับขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงสปริงนะคะทุกคนเขาจะ ออกดอกแบบว่าสวยงามมากอะทุกคนช่วงฤดูร้อน วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 ของเดือนธันวานะคะทุกคน ขวัญจะบันทึก คลิปไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้ขวัญได้ทำการหว่านเมล็ดผักนะคะ ก็จะเป็น Spring Mix Spinach แล้วก็มะเขือเทศนะคะ 3 อย่างเนาะ มีอะไรอีก เดี๋ยวขวัญจะให้ดู 3 อย่างนะคะ ขวัญก็จะบันทึกคลิปไว้แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผล งานที่เราหว่านลงไปเนี่ย เขาจะให้ผลผลิตกี่วันนับจากวันนี้นะคะ ขวัญก็เลยต้องบันทึกคลิปไว้เนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ขวัญพอดีขวัญทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะประมาณ 5 กระถาง อันนี้ก็จะเป็น Spring Mix นะคะ แล้วก็ 4 กระถาง อันนี้ก็จะเป็น Spinach เนาะ โซนนี้ขวัญก็หว่านแทรกเข้าไป อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นผักชีลาว ขวัญเอาหว่านแทรกเข้าไปนะคะ เนี่ยเขามีเหลืออยู่นี่ประมาณต้นหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผักชีเนาะ เดี๋ยวมาดูผักชีลาวก็น่าจะขึ้นง่าย แล้วก็โซนนี้ ฝั่งซ้ายอันนี้นะคะ ขวัญก็หว่าน เมล็ดมะเขือเทศลูกใหญ่ ฝั่งนี้ก็หว่าน ผัก Spring Mix นะคะ เนาะผัก lettuce นะคะ Spring Mix อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Spring Mix นะคะทุกคน มาลุ้นกันค่ะว่า เขาจะ งอกวันไหนนะคะทุกคน ส่วน2กระถางนี่นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์เล็กนะคะ เนี่ย อันนี้เก็บกินได้แล้วนะเนี่ยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวตอนเช้าขวัญจะเก็บกินกับผักสลัดเนาะ เพราะว่าเก็บไปล็อตหนึ่งแล้วนะคะ ก็เขาก็เหลือไม่เยอะ แต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นดอกมาให้อีกนะคะ ขวัญว่ามะเขือเทศเนี่ยมัน เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเนี่ย ถ้าเราปลูกเขาน่ะนะ เห็นไหมดอกเขาขึ้นมาแบบเยอะๆเลย แล้วขวัญก็ใช้เชือกผูกเขานะคะ ดึงเขาขึ้นไป แล้วก็ เอาไปแขวนกับข้างบนนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศนี้ยิ่ง เราดึงเขาขึ้นนะคะ เขาก็จะออกดอกออกผลให้เราอะค่ะ นี่เห็นไหม2ต้น เพราะว่าขวัญเอาเข้ามาตอนช่วงก่อนหน้าหนาวเนาะ ที่เหลือก็เยอะมาก เอาเข้าไม่ทัน ก็ได้เข้ามาแค่นี้ โอเคค่ะ ทุกคนก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจสำหรับวันนี้เนาะ ทำสวนนิดนึง แล้วก็เอาคอมโพสต์ไปทิ้งนะ หน้าหนาวก็ประมาณนี้นะทุกคนอยู่นิวยอร์กมันก็อากาศมันทำอะไรมากไม่ได้ข้างนอกเนาะ แต่เราก็ยังได้ทำ ปลูกผักบ้างเล็กๆน้อยๆ เป็นความสุขของเราที่ได้ทำ <laughs> มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกทุกคน มันได้ความสุขแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินแค่นั้นแหละค่ะ คือกินก็ได้ไม่เยอะหรอก ก็คือจะประหยัดตังค์ไหมก็ไม่เชิง เพราะว่าผักบางอย่างเราก็ต้องไปซื้อที่ตลาดอยู่ดีนะคะ แต่ ปีหน้านะคะ เราก็ทดลองปลูกไปเรื่อยๆ ขวัญก็อาจจะเพิ่ม ผักเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ทดลองปลูกช่วงหน้าหนาวดูว่าชนิดไหนที่มันเจริญเติบโตได้ดีใน Greenhouse เนาะ เราก็ค่อยพัฒนามันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมรอติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ